Standard ตัวใหม่นะครับ เขาเล่าว่าการพัฒนา Standard 241 เนี่ย ก็เริ่มเมื่อวันที่ 6 ธันวา ปี 2022 นะครับ คณะกรรมการของ ASHRAE ญัตตินะครับ motion ก็คือญัตตินะ เดี๋ยวนะ เอาใหม่ อันไหนเป็น verb เนี่ย น่าจะเป็นอันนี้แหละ motion นี่แหละเป็น verb นะครับ ก็คือ บอร์ดหรือคณะกรรมการของ ASHRAE เนี่ยก็มีญัตตินะครับ มอบหมายให้มีการพัฒนานะครับ authorizing ก็คือมอบอำนาจเนาะ มอบหมายให้มี การพัฒนา สิ่งที่เรียกว่า Comprehensive Consensus Based Code Enforceable Standard นะครับ ก็คือมีมติให้ พัฒนา Standard ที่จะเอาไป บังคับใช้เป็นกฎหมายต่อได้นะครับ ซึ่งเป็น Standard ที่เป็นยังไงบ้างครับ Comprehensive ก็คือเหมือนกับ ครอบคลุมทุกแง่ทุกมุมอ่ะเข้าใจได้ทำตามได้นะครับ ครอบคลุมทุกแง่ทุกมุม แล้วก็ เป็น consensus base ก็คือ เรียกว่าเห็นชอบร่วมกันนะครับ เห็นชอบร่วมกันทุกฝ่ายนะครับ เพื่อที่จะไปลดความเสี่ยงนะครับ จากพาหะนำโรคทางเดินหายใจนะครับ pathogens เนี่ยก็คือพาหะนำโรคนะครับ ในที่นี้ก็คงหมายถึงพวกนี้แหละ ฝอยละอองไวรัสอะไรพวกนี้นะครับ ที่เป็น pathogen นะครับ เป็นตัว พาหะนำโรค แล้วก็จำกัดตรงเรื่องนี้และทางเดินหายใจนะครับ ซึ่งอยู่บน ตารางกำหนดการเนี่ย 6 เดือนแค่นั้นเองนะครับ เป็น aggressive 6 month schedule นะครับ ก็คือ เขาบอกว่าให้พัฒนามาตรฐานนี้ให้เสร็จภายใน 6 เดือนนะครับ ก็ถือว่าเป็น ตารางการทำงานที่มัน aggressive นะครับ ที่มันแบบ ดุดันนะดุเดือดเข้มข้นนะครับ เพราะมัน สั้นมากนะ 6 เดือนนะครับ ซึ่ง 6 เดือนนี้เนี่ยถูกเรียกร้องนะครับ โดย นายคนนี้นะครับ ดร.อาชิช จาฮานะครับ ซึ่งเป็น เนี่ยครับ เป็นผู้ประสานงานด้านโควิด -19 ของทำเนียบขาวของสหรัฐนะครับ ก็ ชื่อเขาอ่ะไม่ใช่ฝรั่งแน่ๆ น่าจะออกแขกๆนะครับ ก็เลยไปลองดูครับหน้าตาเขาเป็นยังไง เนี่ยครับคุณอาชิชชาฮานะครับ ถ้าเป็นรูปนี้นะ รูปนี้นี่เขาเรียกขนานนามว่าเป็น White House COVID Czar เลยเนาะไอ้ CZAR Czar นี่ก็หมายถึงพระเจ้าซาร์นะครับ ก็เป็นเรียกว่าเป็นเทพเรื่องโคเรียกว่าอะไรนะ เป็นเจ้านายใหญ่เรื่องโควิดอ่ะของ White House นะครับ ของทำเนียบขาวนะครับก็หน้าตาก็เป็นเชื้อแขกๆแน่ๆนะครับ บอกว่าไอ้คณะทำงานเนี่ยนะครับ ก็ประกอบด้วยผู้เชี่ยวชาญจากหลายชาตินะครับ ผู้เชี่ยวชาญนานาชาติเลยนะครับ ก็ถูกฟอร์มขึ้นมานะครับ ถูกตั้งคณะกรรมการจากนานาชาตินี่ก็ถูกตั้งขึ้นมานะครับ เพื่อทำนะครับ undertake ก็คือทำนี่แหละ เพื่อดำเนินการไอ้ภารกิจที่ท้าทายอันนี้เนี่ยนะครับคณะผู้เชี่ยวชาญชุดนี้เนี่ยพบกันครั้งแรกเนี่ยนะครับ เมื่อวันที่ 28 กุมภาพันธ์นะครับ ปี 2023 คือต้นปีนี้เองนะครับ แล้วก็ได้นำส่งร่างเพื่อทำประชาพิจารณ์นะ Public Review นะครับทำประชาพิจารณ์ทำการวิจารณ์สาธารณะนี่นะ ในวันที่ 11 พฤษภาคมนะครับ และนะครับหลังจากที่ได้พิจารณาความคิดเห็นมากกว่า 1,000 ความคิดเห็นเนี่ยก็ได้มีการออก Final Draft นะครับ คือร่างสุดท้ายสำหรับตีพิมพ์เนี่ยในวันที่ 15 มิถุนายนนะครับ นี่เร็วๆนี้เองนะ เมื่อ 2 เดือนที่แล้วนี่เองนะ แล้วก็สุดท้ายก็ได้รับการรับรองนะครับ อนุมัติให้เผยแพร่ได้ตีพิมพ์ได้เนี่ยวันที่ 24 พฤษภาคมนะครับ มี 2 ประเด็นนะครับ เราเห็นวิธีการเขียนวันที่ของพวกอเมริกันนะเขาเอาเดือนขึ้นก่อนแล้วตามด้วยวันแล้วก็คอมมาแล้วก็ปีนะครับ อันนี้เป็น format การเขียนวันที่ของอเมริกัน ส่วนของไทยนี่นิยมเรียงวันเดือนปีใช่ไหมครับ แต่ว่าของอเมริกันนี่ชอบเรียงเดือนวันคอมมาแล้วก็ปีนะครับ อันนี้ประเด็นที่ 1 ประเด็นที่ 2 นี่ลองเทียบไทม์ไลน์ดูนะ ไอ้นี่คือปลายปีที่แล้วนะครับ ของเรานี่นี่ก็มาต้นปีนะครับ ปลายปีที่แล้วตั้งคณะทำงาน ต้นปีนี้เพิ่งเจอครั้งแรก ประมาณกลางๆปีเนี่ยเดือน 5 นี่ก็ได้ first draft ละ แล้วก็ final draft ได้ตอน 15 มิถุนาดูเขาทำงานกันว่าเร็วแค่ไหนนะครับถ้าเทียบเรื่องการฟอร์มรัฐบาลของประเทศไทยช่วงนี้นะครับ ไอ้นี่ก็ราวๆวันเลือกตั้งใช่ไหม 14 พฤษภาของเรานี่ได้รู้ผลอะไรนะ ผลการเลือกตั้งว่าพรรคก้าวไกลได้ที่ 1นะตอนวันที่ 14 ใช่ไหม เราเพิ่งได้นายกเมื่อสักวันสองวันที่ผ่านมานี่เองนะ ก็คือปลายปลายเดือนเมษายนนะเข้าสัปดาห์ที่3ของเดือนโทษ ปลายปลายเดือนสิงหานะครับ เข้าสัปดาห์ที่3ของสิงหานะครับผ่านไปกับ3เดือน ของเขานี่ เดือนหนึ่ง เขาได้ Final Draft ของมาตรฐานตัวหนึ่งที่เรียกว่าเดี๋ยวจะเผยแพร่ไปทั่วโลกนะครับ ลองดูสเกล การทำงาน ของประเทศ พัฒนาแล้วกับประเทศด้อยพัฒนานะครับ ว่ามัน ทำงานเร็วช้าต่างกันแค่ไหนนะ อันนี้เขาบอกว่าไอ้เนี่ยครับ ไอ้ unprecedented เนี่ยก็คือไอ้ที่ไม่เคยมีมาก่อนนะครับ precedent หมายถึงมีมาก่อน หมายถึงบรรพบุรุษอะไรเงี้ย unprecedented ก็คือไม่เคยมีมาก่อน ไอ้การที่เรียกว่าพัฒนามาตรฐาน ภายใน 116 วันนี่นะมันไม่เคยมีมาก่อนเลยนะครับ แต่ว่ามันเป็นไปได้นะครับ made possible นะ จากการที่เรามีเรียกว่าความมุ่งมั่นอย่างแรงอย่างพิเศษนะครับ extraordinary commitment นะครับคำนี้ไม่อ่าน extraordinary นะครับ อันนี้อ่านว่า extraordinary นะครับ ordinary แปลว่าธรรมดา extra แปลว่า เพิ่มพิเศษ เป็นว่าพิเศษนะครับ extraordinary ก็เลยแปลว่าเป็นพิเศษเนาะ อันนี้มันไอ้ที่ว่าทำกันภายใน 116 วันเนี่ยมันเป็นไปได้ เพราะว่าเรามี ความมุ่งมั่นอย่างพิเศษนะครับ ของเนี่ยครับของคณะทำงานโครงการนี้เนี่ยนะครับ แล้วก็ รวมทั้งความสามารถของเขาซึ่งมันสูงเนาะ เขาก็เลยสามารถ สร้างมาตรฐานใหม่เนี่ยนะ บน มาตรฐานที่มีอยู่แล้วนะครับ existing standard เนี่ยนะครับ แล้วก็ guidance คือไอตัว เอกสาร guideline guidance เนี่ยนะครับอ๋อเอาใหม่ใหม่ สาเหตุที่เขาทำได้เร็วขนาดนี้ เพราะว่าเขามีความมุ่งมั่นอย่างพิเศษนะครับ จากคณะทำงานชุดนี้ แล้วก็ความคณะทำงานนี้มีความสามารถสูงนะครับ แล้วก็สามารถที่จะ พัฒนาต่อยอดนั่นแหละนะมาจาก standard ที่มีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ ภายใต้การแนะนำนะครับของชุดนี้นะครับ N อะไรนะ Epidemic Task Force ก็คือคณะทำงานที่ผลักดันเรื่อง เกี่ยวกับการรับมือ Epidemic ก็คือการระบาดของโรคนะครับ นี้เราก็จะมาไล่ดูครับว่า ประเด็นสำคัญนะประเด็นหลักของ standard ตัวใหม่ตัวนี้เนี่ย มีอะไรบ้างนะครับเขาก็บอกว่าเนี่ยประเด็นสำคัญนี่นะมันสรุปเอาไว้ด้านล่างนะครับ สรุปไว้ดังต่อไปนี้นะครับ